สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเอาบรรยากาศ แถวบ้านเรามาฝากนะคะ นี่คือคลองไผ่หรือลำตะคองนะคะทุกคน อยู่ที่อำเภอปากช่องค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีเทศกาลนะคะ จับปลาในอ่างนะคะ ถ้าใครแวะมาก็มาเที่ยวได้นะ จะบอกว่าปลาอร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อหวานแล้วก็บรรยากาศดี มาแคมปิ้งกันได้เลย